รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาผลิตน้ำดื่มสะอาดช่วยบรรเทาทุกข์ผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดเชียงใหม่